สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ FC 26 หลังจากที่ห่างหายกันไป หนึ่ง ปี เดี๋ยววันนี้เรามาดู trailer ใหม่นะครับจาก FC 26 เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลย We need gameplay นะครับ ก็เหมือนกับมีคอมเมนต์ต่างๆ บอกอยากดู gameplay นะครับ ทาง อี เอ เลยบอกว่า we hear you นะครับ คือพวกเราฟังคุณอยู่นะ อ่า จริงหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้ นี่ครับ ฉากสนามต่างๆ แล้วก็สำหรับตอนนี้ก็โชว์ gameplay ให้ดูอยู่นะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์นะครับ บอกว่าอยากจะให้แก้ไขการสกัดบอลให้มันดีกว่านี้นะครับ อี เอ บอกว่าจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ อันนี้มีคอมเมนต์บอกอยากให้ gameplay ไวกว่านี้นะครับสำหรับบางคนก็บอกว่าอยากให้สมจริงมากกว่านี้ ทาง อี เอ บอกเดี๋ยวจัดให้ทั้งสองอย่างเลยนะ เอาไปทั้งคู่เลย gameplay ดีแล้วก็สมจริงด้วย ในส่วนของการเร่ง speed เร่งความเร็วนะครับ ก็มีการปรับปรุงใหม่เช่นกัน Fluid Dribbling ครับกับ Dynamic Dribbling ก็คือการเลี้ยงนั่นเองก็คือเลี้ยงพลิ้วไหวดั่งสายน้ำแน่นอน แล้วก็สำหรับในส่วนนี้น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของ goalkeeper นะครับ น่าจะแบบรับบอลแล้วก็ฉอกบ่อยนะ อันนี้เขาบอกจัดการให้เรียบร้อยแล้วครับ ยกเครื่องใหม่หมดนะสำหรับ goalkeeper มาคราวนี้เซฟชัวร์ซึ่งพูดงี้ทุกปีเช่นกันนะฮะแล้วก็มีการปรับปรุงในการส่งลูกบอลนะครับในการชิงลูกกันอย่างนี้ก็จะแม่นยำยิ่งขึ้น มีจังหวะกระชากใหม่ครับ มีท่าใหม่ด้วยนะ มี skill move ใหม่ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็น off ball shielding นะครับ คือการป้องกันระหว่างที่ไม่มีบอลนะครับ นี่ครับ สับศอกอย่างเดียวเลย โกก็จะเก่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ โอ้โห มี power shot แบบลูกเลียดนะครับ ยิงลูกเลียดแบบแรงๆนะฮะ แล้วก็สำหรับ manager mode นะครับ ก็มีการอัปเดตใหม่เช่นกันครับ Manager Life อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันคืออะไรนะ แล้วก็สำหรับชุดแข่งนะครับ เดี๋ยวอันนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวโชว์ทีหลังแล้วกัน แล้วก็มี detail ในส่วนอื่นๆนะครับ โอ้โห ไวมาก ไวมาก อ่านไม่ทันนะ เดี๋ยวพวกนี้ที่เป็น detail นะครับ เดี๋ยวเขาจะมีอัพคลิปที่เป็นคลิปเต็มๆอีกทีหนึ่งแล้วเราค่อยว่ากันตอนนั้นอีกทีแล้วกันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้จังหวะนี้ได้จุดโทษนะครับ แล้วก็นี่ครับสลาตันนะครับ โอ้โห ก็เป็นพรีเซนเตอร์ของภาค FC 26 นะครับ แล้วก็จริงๆ มีคนอื่นด้วยครับ อย่างเช่นพวกจูดเบลลิงแฮมอะไรพวกนี้ก็เป็นเช่นกันนะ แล้วก็ตลอดทั้งคลิปนะครับ ก็จะเห็นเขาว่า not actual gameplay นะก็คืออันนี้มันไม่ใช่ gameplay ในเกมจริงๆ นะ เออ ผมก็งงว่าแล้วเอามาโชว์ทำไมวะ แล้วก็สำหรับฟุตบอลหญิงนะครับ ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ผมว่าในธีมของการทำ trailer รอบนี้ครับเขาทำในเชิงแบบว่าเขารับฟังเสียงของผู้เล่นนะครับ แล้วเขาก็เอามาแก้ไขอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งจะจริงหรือไม่จริงเดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีนะ โอเค จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ trailer ของ FC 26 นะครับที่เปิดตัวออกมาครั้งแรกนะ แล้วก็อีกเช่นเคยนะครับ วิดีโอนี้มาจาก YouTube ของ EA Sports นะ โอ้โห เนียนเลยใช่ไหมล่ะ เหมือนผมมีวิดีโอเองจริง ๆ ไม่ใช่นะครับ อัดมาจาก YouTube ของเขาอีกทีหนึ่งใครที่อยากดูนะครับ สามารถเข้าไปดูในช่องของ EA Sports FC ได้นะครับ แล้วก็สำหรับเนื้อหาใน detail ส่วนต่างๆนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเดี๋ยวเขาจะมีคลิปที่เป็นอธิบายแบบละเอียดมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนนั้นเราค่อยว่ากันอีกที แล้วก็ตอนนี้ครับเขาเปิดให้ pre-order เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับใครที่อยากจะจัดก็เข้าไปจัดกันได้เลยนะ ก็ลองกดเข้าไปดูที่ลิงก์ของใต้คลิปนะครับ ก็จะมีลิงก์ของ Pre-order เข้ามาครับ หน้าจอเป็นอย่างนี้นะ เราก็จะมีหลายแพลตฟอร์มนะครับสำหรับใครเล่นแพลตฟอร์มอะไรก็กดแพลตฟอร์มนั้นเข้าไปเลย จริงๆเกมนี้ครับมันลดราคาไวมากนะ <laughs> ทุกคนก็คงรู้กันดีอยู่แล้วครับ แล้วก็ผมจากที่ผมดูนะมันก็ยังคล้ายๆกับปีก่อนๆนะ แบบมันก็เป็นอย่างนี้ทุกปีครับ อัปเดตเล็กน้อยบอกเดี๋ยวแก้นู่นแก้นี่แก้โกแก้กองหลังใช่ไหมครับ ผมคิดว่าโดยรวมก็คล้ายๆกันนั่นแหละสำหรับใครที่คิดว่ายังเล่นภาคเก่าได้อยู่ ผมคิดว่าถ้ารอได้ก็อาจจะรอนะ เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นตัวฟีเจอร์ต่างๆนะครับที่เขาแปะมาบอกอัปเดตเยอะแยะมากมายครับ บอกอัปเดตมากมายความหมายเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเรารอดูตัว trailer เอ้ยเดี๋ยวเรารอดูตัวคลิปที่เขาอธิบายขยายความของฟีเจอร์ต่างๆ ที่เขาแก้ไขอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน โอเคเอาล่ะ แต่สำหรับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะ pre-order มาเล่นให้ทุกคนดูก่อนละกันว่ามันเป็นยังไงนะ โดยที่นี่ครับดูราคาของ pre-order อันนี้เครื่อง PlayStation นะครับ โอ้โห ราคา สองถึงสามพัน ก็แพงอยู่นะ มันก็จะมีตัวธรรมดากับตัวที่เป็น Ultimate ใช่ไหมครับ นี่ครับ เป็นเวอร์ชันของเครื่อง Play ซึ่งเครื่อง Play จะต้องเล่นได้ทั้ง พี เอส สี่ แล้วก็ พี ps5 อยู่แล้วนะครับ ก็จะได้เกมนะครับ ได้เกมแน่นอนครับ มันต้องได้นะครับ เกมเนี่ย โอ้โห แล้วก็อันนี้ครับ มีแจกตัวไอคอน แต่อ่านดูดีๆนะครับ แจกให้ FC ยี่สิบห้า นะครับ เออ คือแจกให้ภาคเก่านะ ไม่ใช่แจกให้ภาคใหม่ที่คุณจะซื้อนะครับ เออ ก็แปลกดีเหมือนกันนะ ซื้อภาคใหม่แต่แจกตัวให้ภาคเก่า ในส่วนอื่นๆก็จะมี สาม icon player นะครับ ก็คือนักเตะไอคอนนะใน manager mode แล้วก็มีโค้ชนะครับระดับ ห้า ดาวนะ เพื่อที่จะเอามาเล่นใน manager mode เช่นเดียวกัน แล้วก็มีแมวมองระดับ ห้า ดาวด้วยนะครับ Manager Life Challenge นะครับ ก็คืออะไรไม่รู้นะเออ ตรงนี้ที่เขาแถมมาผมคิดว่าใครที่เล่น manager mode นี่อาจจะคุ้มนะ แล้วก็มีปลดล็อกให้หนึ่ง Archetype นะครับ เออ อันนี้น่าจะเป็นที่เล่นในคลับที่เราสร้างตัวมาเตะเล่นเองอ่ะ น่าจะปลดล็อก skill พวกนี้ครับ Archetype ที่เหลือก็คือ XP คูณสองนะครับ ทั้งหมด สิบ แมตช์ โอเคเอาละมาดูของ Ultimate นะครับ ก็ได้ตัวเกมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ของอันนี้คือได้ไอคอนของ FC ยี่สิบหก เลยนะครับ นี่ครับ ต้องสังเกตให้ดีๆนะ อันนี้ได้ช่อง Evo ของ FC ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็มีการแจกตัวไอคอนของ FC ยี่สิบห้า ด้วยนะครับ เก้าสิบสาม บวก ตรงนี้เนี่ยบางคนก็เถียงกันนะว่าเขาเอาตัวจาก FC ยี่สิบห้า เนี่ยโอนย้ายมาที่ FC ยี่สิบหก หรือเปล่า แต่ของผมส่วนตัวนะผมผมคิดว่ามันเอาไปให้ใน FC ยี่สิบห้า นะครับ มันไม่น่าจะย้ายมาได้นะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ เออแต่ผมคิดว่ามันแจกเข้าไปให้ใน FC ยี่สิบห้า นั่นแหละ มันอยากให้เราเล่นภาคเก่าด้วย ที่เหลือก็คือได้เล่นก่อน เจ็ด วันนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ สามารถเล่นได้ก่อน เจ็ด วัน แล้วเราก็จะได้ premium pass ของซีซั่นแรกนะครับ มันก็จะมีแบ่งเป็นรอบๆไปนะครับ รอบแรกสุดเนี่ยเราก็จะได้ตัวพรีเมียมก็คือได้ของเยอะขึ้นนั่นแหละ ส่วน point นะครับเราก็ได้ หกพัน point นะครับ มากสุดคือ หกพัน point คือต้องเข้ามากดรับเอาเรื่อยๆ ถ้าเกิดใครไม่กดรับมันก็อาจจะไม่ได้นะครับ ในส่วนสุดท้ายก็คือมีการเพิ่มสล็อตนะครับสำหรับการ Evo นะครับ ก็ก็คือจะเพิ่มขึ้นมาได้อีกหนึ่งสล็อตนะครับ แล้วก็นี่ครับด้วยราคาทั้งหมดประมาณ สามพันสามร้อยเก้าสิบแปด บาท โอ้โห เจ็บปวดนะครับ ดูราคา ตัวธรรมดาก็ไม่เบานะ สองพัน กว่าเนี่ย แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปแหละ ถ้าเกิดใครไม่รีบไม่ร้อนนะครับ รอซื้อช่วงลดราคามันก็จะเหลือแค่ไม่เท่าไหร่นะครับ ยิ่งถ้าเกิดไปซื้อใน Steam นะครับ ก็จะยิ่งถูกลงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนที่ยังไม่อยากจะเสี่ยงนะครับ เดี๋ยวผมเป็นหนูทดลองยาให้แล้วกัน เดี๋ยวผมลองซื้อให้ก่อน แต่ก็นั่นแหละ ไม่รู้ว่าจะมีเวลามาอัพคลิปหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับในช่วงนั้น เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกไปนะครับสำหรับคนที่สั่งเป็น Early Bird นะครับ ก็คือคนที่สั่งรอบแรกๆเนี่ยก่อนวันที่ ยี่สิบหก สิงหานะเขาก็จะมีของรางวัลเพิ่มให้อีกนะครับ คุณก็จะได้รับตัวใน FC ยี่สิบห้า ไปเลยนะครับ ยี่สิบห้า นะครับ ก็คือภาคเดิมเนี่ยแหละที่เล่นอยู่เนี่ย เราก็จะได้ตัวไอคอนนะครับ พลัง เก้าสิบสาม นะครับ แล้วก็จะได้การ shooting เก้าสิบเก้า อีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วนใน FC ยี่สิบหก เขาก็จะมีแจกไอคอนด้วย หนึ่ง ตัวนะครับสำหรับใครที่สนใจ Early Bird ก็ลองพิจารณาดู โอเค เอาละครับสำหรับในวันนี้เราก็หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ จนกว่าจะเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ